สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับทุกๆวันเสาร์ครับ 11:30 น.ถึงช่วงเที่ยงนะครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการ envi insider by ดร.โอและของเพื่อนครับวันนี้ Full Team พร้อมหน้าพร้อมตานะครับดร.โอศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลครับ
ครับผมต้นคุณากร วาณิชย์วิรุฬห์ครับ
ครับผมเอิร์ธสรณัญช์ชูฉัตรครับ
ครับผมก็เรียกว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับโอต้นเอิร์ธนะครับนะหลังจากรายการที่แล้วใช่ไหมต้นเราโซโล่กัน 2คนนะฮะ
ครับ
นะครับมีการพูดคุยกันเรื่องของ ชุมชนยั่งยืนหวนคืนวัฒนธรรมนะครับที่เป็นโครงการที่ทางคณะวิศวะจุฬาเนาะต้นเนาะร่วมกับสถานีวิทยุจุฬานะครับแล้วก็หน่วยงานที่สำคัญมากๆนั่นก็คือกระทรวงวัฒนธรรมนะทำร่วมกันนะเราก็ คุยเรื่องราวพวกนั้นไปนะครับเรียบร้อยนะแต่ว่ารายการวันนี้ครับมีน้องเอิร์ธมาอยู่แล้วต้นนะเราเลยต้องหาเรื่องร้อนๆให้เอิร์ธช่วยคิดหน่อยดีกว่า <laughs> นะเอาเรื่องร้อนๆเรื่องที่แบบว่ามันดูกำลังเป็นมีคนพูดคุยเยอะนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็
ผมว่ามันจะเรื่องแบบเปียกๆนะพี่นะ
เปียกๆหน่อยนะมันจะดูเปียกๆแบบว่าดูนะก็ ต้นน่าจะเดาออกเลยใช่ไหมฮะต้นฮะ
ครับผมครับตอนแรกเห็นว่า เห็นอาจารย์โอพูดถึงเรื่องร้อนๆเนี่ยผมก็นึกถึงคลื่นความร้อนยุโรป
ครับ
อันนี้ก็ร้อนจริง
ถูกต้อง
นะที่ว่าหลายๆประเทศเนี่ยมีอุณหภูมิสูงที่สุดเท่าที่เคยเรียกว่า record กันมาเลยนะครับแล้วก็คนตายหลักร้อยนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่พอน้องเอิร์ธปิดท้ายด้วยว่าเปียกๆเนี่ยเริ่มรู้สึกใกล้ตัวมากขึ้นนะครับกลายเป็น่
ใช
อะไรที่ต้องแบบเรียกว่านั่งรถอยู่บางครั้งรู้สึกว่าเหมือนลอยลำอยู่ในคลองอัมสเตอร์ดัม
<laughs>
เวนิส ครับผม
น่านะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น2เรื่องที่ พี่ว่ามันสุดขั้วกันนะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันมีเรื่องที่มันเชื่อมกันนะครับเอาเรื่องที่ต้นพูดมาตอนแรกก่อนก็ได้เอิร์ธคือเรื่อง heat wave นะครับหรือเรื่องคลื่นความร้อนเนี่ย พี่ว่าถ้าเรามองจริงๆมันก็คือกระทบนะครับคนที่ใช้ชีวิตเนาะนะครับอุณหภูมิบางที่สูงเป็น40องศาเซลเซียสพี่ว่ามีบางประเทศในยุโรปที่ไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนด้วยมั้งถูกไหมต้นนะที่ลอนดอนมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะฮะ
ครับ ครับผม
คือลองจินตนาการภาพครับที่มันร้อนขนาดนี้นะครับแล้วลอนดอนเป็นเมืองที่ค่อนข้างเหนือด้วยนะแล้วก็ติดทางฝั่ง นะ ทะเลเหนือด้านบนด้วยนะครับพอเจอ40องศาเข้าไปเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตคนเยอะแต่ว่าในเวลาเดียวกันอันนี้ขอให้ข้อมูล insight หน่อยแล้วกัน ก็มีผลกระทบเยอะเหมือนกัน ในเชิงพลังงาน นะครับพอมันเป็น heat wave ลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันตามมาคืออะไรรู้ไหมครับคือทุกประเทศแย่งซื้อเชื้อเพลิงหมด
ครับ
ถูกไหมครับ สัดส่วนการใช้พลังงานสูงขึ้นมหาศาลและแน่นอนตามหลัก demand supply แพงครับ คือเชื้อเพลิงนะครับในการที่จะต้องมาผลิตกระแสไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นหลักเลยนะเรื่องของแก๊สธรรมชาติเหลวหรือเจ้า LNG เนี่ยราคาก็เลยโอ้โหสูงขึ้นกลับมาสูงอีกรอบหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่มันเชื่อมกันครับ และเชื่อมกับสิ่งที่เราอยากจะคุยกันในเรื่องของเปียกๆเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องน้ำท่วมเนาะ นะแต่ทั้งสองเรื่องราวเนี่ยนะลองจินตนาการภาพฝนที่ตกในช่วงนี้ต้นอย่างเอิร์ธนะครับตอนนี้เราอยู่เดือนสิงหาปลายกันยาถูกไหมครับ นะ ก็จริงๆก็เป็นหน้าฝนนะ
อืม
ถูกไหมมันก็หน้าฝนนะครับแต่ถ้าว่าในเชิงปริมาณการตกของฝนเนี่ยพี่ขออนุญาตให้ข้อมูลเริ่มต้นก่อนเลยให้น้องๆ discuss ต่อนะครับ ก็คือเขาบอกว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยฝนตกเฉลี่ยเนี่ยนะครับทั้งปีนะครับถ้าวัดจากความสูงขึ้นมานะประมาณเมตรครึ่ง ทั้งประเทศนะครับทั้งประเทศเมตรครึ่งแต่ว่าเชื่อไหมว่าเวลาคนเขามองในการเก็บข้อมูลเนี่ยฝนตกปริมาณเฉลี่ยเนี่ยความสูงมันก็ยังเมตรครึ่งอยู่นะ ไม่ได้บวกลบเยอะ
พี่โอครับโอครับ
แต่ ครับ
จุด
เมตรครึ่งแปลว่าอะไรฮะแบบไม่เข้าใจครับ
อ๋อโอเค ฝนตกเมตรครึ่งใช่ไหมหมายความว่าเวลาเอิร์ธมองแผนที่ประเทศไทยอ่ะทั้งหมดเรารู้ว่าเรามีประมาณ
เออ
500,000 กว่าตารางกิโลเมตรใช่ไหมครับถ้าเอิร์ธเอาความสูงฝนเมตรครึ่งเข้าไปคูณเนี่ยมันก็คือจะได้ปริมาณน้ำฝนที่มันตกไง
อ๋อคือเหมือนกับ
เอิร์ธเข้าใจไหม
ถ้าน้ำมันไม่ระบายเลยเนี่ยน้ำมันจะท่วมเมตรครึ่ง
กว้าง ถูกมันคือกว้างคูณยาวคูณสูงไงดังนั้นไอ้เวลาฝนตกเฉลี่ยที่เขาพูดเท่านั้นเท่านี้มิลน่ะนะครับแต่เวลามันรวมมิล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 ลิเมตร100มิลลิเมตร150รวมปุ๊บเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ย
อืม
ความสูงเนี่ยประมาณเมตรครึ่งดัง
อืม
อืม
นั้นพอคูณกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยเราก็ได้ปริมาณฝนตกในประเทศของเราประมาณ 8-9 แสนล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คือปริมาณโดยรวมที่มันตกอะต้นมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนนะครับคือ pattern ในการตก
อืม
สถานที่ในการตก นะครับแล้วก็ความรุนแรงที่มันตก พี่พูดอย่างนี้กันเอาความรุนแรงก่อนเวลามันตกมันจะตกแรงขึ้นหรือถ้ามันไม่ตกมันไม่ตกเยอะมันไม่ตกเลย นะ สถานที่ในการตก นะในอดีตเราสร้างเขื่อนไว้ภาคเหนือถูกไหมครับเพื่อเก็บกักน้ำฝนเนาะแต่ปัจจุบันนี้พอมันเกิด heat wave มันเกิด สถานที่ในการตกขึ้น มันดันมาตกหลังเขื่อนซะเยอะ
อืม
เห็นภาพนะครับ และ ช่วงเวลาหรือ pattern ในการตกมันตกหนักเว้ยเหมือนกรุงเทพที่ผ่านมาตกแบบ จัดเต็มอะนะครับตกในแบบที่บางทีเราไม่คุ้นเคยพวกนี้มาก่อนนะก็เปิดในการให้ข้อมูลน้องๆก่อนแล้วกันแต่ตัวเชื่อมเนี่ยก็ถ้าพี่ย้ำเหมือนเดิมเนาะตัวเชื่อมก็คือเรื่องของ ClimateChange นะครับเรื่องของการที่บางทีถ้าประชาชนไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือไม่ได้รู้เท่าทันมันก็ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ อ่ะต้นเอิร์ธมีอะไรต่อครับพี่ให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วเป็นประเด็นที่ ใช้คำว่าอะไรดี คือพอพูดถึง ClimateChange เนี่ยคนจะมี
ครับ
มายาคติใช้คำนี้แล้วกันนะ
อืม
ความเข้าใจผิดๆอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่แบบ เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนไม่เคยมีมาก่อนอยู่ดีๆตกเนี่ยอยู่แบบกลายเป็นทะเลทรายอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าใช่ ใช่ อืม
สภาพความเป็นจริงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้ extreme ขนาดนั้นเปลี่ยนขาวเป็นดำดำเป็นขาวใช่ไหมอย่างที่อาจารย์โอพูดก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงไอ้สภาวะภูมิอากาศส่วนใหญ่เนี่ย มันเปลี่ยนในเชิง pattern
ครับ
คือแต่ว่า nature ของมันในภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้ เปลี่ยนขนาดนั้นนะครับ
อืม
แล้วบางคนก็บอกเฮ้ยฟังดูอย่างนี้ก็ไม่เห็นร้ายแรงเท่าไหร่ตอนแรกอุตส่าห์คิดเผื่อซะเยอะว่าโอ้มันจะเกิดแบบ สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็จะได้เห็นนั่นแหละแต่ผมว่านั่นคือภาพที่มันเกิดจากภาพยนตร์หรืออะไรบางอย่างที่ดราม่ามากเกิด
อืม อ่าครับ
การเปลี่ยนแปลงในระดับรูปแบบเนี่ย อาจจะฟังดูไม่เห็นค่อยมีอะไรแต่ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆแล้วเราก็ได้ประจักษ์แล้วว่าแค่การกระจุกตัวของปริมาณฝน ที่มากขึ้นในช่วงเวลาบางคืนบางวันอะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะครับทั้งที่ปริมาณรวมมันไม่ได้ต่างแค่นี้ก็มีผลมหาศาลซึ่งทำให้
ครับ ครับ อืม
เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆที่ออกแบบมาแล้วอยู่บนสมมติฐานค่าเฉลี่ยอะไรเดิมๆเนี่ยมันก็รับไม่ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
ใช่
ที่เป็นคอมเมนต์ที่เป็น มุมมองผมก็คือว่า นี่แหละคือตัวอย่างว่าเฮ้ยเปลี่ยนแปลงแค่เล็กๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเรียกว่าแสนสาหัสกันขนาดนี้แล้ว ยังไม่ต้องคิดถึงว่าเมื่อมันข้ามแบบ threshold อะไรบางอย่างแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนจริงๆอย่างที่เรามักจะมีภาพในหัวแต่มันยังไม่ใช่นะตอนนี้เนี่ย
อืม
มันจะแย่แล้วมันจะสร้างต้นทุนทางเศรษฐกิจ ชีวิตอะไรต่างๆมากมายขึ้นแค่ไหน ครับ
ครับจริงๆให้ข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงครับ ปริมาณฝนตกน่าจะคืนวันอังคารเนาะใช่ไหม นะครับคืนวันอังคารที่ตกเนี่ยมันเป็นปริมาณฝนที่ เขาเรียกว่า ก็ไม่ได้เยอะมากสุดนะในจุดที่เราเคยเจอ นะครับนะในอดีตเราเคยเจอบางช่วงเนี่ยเป็น100ถึง200มิลลิเมตรก็เคยเจอนะครับถ้าย้อนกลับไปประมาณ
อืม
3-4 ปีที่แล้วอ่ะไม่รู้ต้นกับเอิร์ธยังจำได้ไหม ที่น้ำท่วมคอนโดแถวแถวซอยอารี
อืม
แถวแถวนั้นน่ะนะครับจริงเอิร์ธก็น่าจะคิดภาพออกนะแถวซอยอารีตอนนั้น คือมันมีคอนโดอยู่เยอะนะครับแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยเทรนด์คือทำที่จอดรถใต้ดิน
จอดใต้ดิน คอนโดผมเลยครับพี่ไม่ได้คอนโดใครเลยพี่
ใช่ ครับโดนเองนะฮะทำที่จอดรถใต้ดินและวิศวกรก็การันตีไม่ต้องห่วงครับ เราติดปั๊มน้ำเรียบร้อย
อา
ดังนั้นถ้าน้ำเข้ามาเรามีการทำ บังเกอร์ข้างหน้าเรียบร้อยถ้าน้ำเข้ามาเราสูบน้ำทันแน่นอนแต่ทว่า ปริมาณการดีไซน์เนี่ยมันก็ดีไซน์ บนสมการนะเขาเรียกว่า Q เท่ากับ CIA นะพวกพี่เรียนกันนะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปรู้จักมัน
อา <chuckles>
<laughs> นะแต่ว่ามันก็คำนวณบนปริมาณ curve น้ำฝนนะครับแล้วก็โอกาสที่มันจะเกิดนะครับบางวิศวกรบางท่านก็ฝน50ปีคือแบบ โอกาสเกิดคือ50ปีครั้งหนึ่งบางคนก็บอก100ปีครั้งหนึ่ง นะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย นะครับมันอาจจะเป็นเคสที่แบบประมาณสัก200-300ปีเกิดขึ้นนะต้น นั้นเอิร์ธลองจินตนาการภาพนะครับว่าถ้าเราต้องดีไซน์บนโอกาสที่มันเกิดน้อยมากอ่ะ200ปีมีโอกาสเกิดสักครั้งหนึ่งอ่ะ ต้นทุนมันจะสูงถูกไหม
อืม
ถูกไหมมันก็ไม่มีคนทำนะครับดังนั้นน่ะไอ้ปริมาณฝนที่มันเคยตกยุคก่อนเนี่ยนะครับกับไอ้ยุคที่มันตกเมื่อประมาณวันคืนวันอังคารวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย วอลุ่มมันไม่ได้ต่างกันเยอะ นะแต่ว่าเราได้เห็นผลกระทบอะไรบางอย่างนะคือเอ้ยรู้สึกว่ารถมันติดเยอะขึ้นนะ
อืม เออ
คนไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันมันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงก่อนนะเรารถติดอยู่แล้วไง หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่พอมันช่วงนี้ปุ๊บนะเอ้ยคนแบบเราอาจจะเจอโควิดมารถมันโล่งมานานหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้อันนี้อาจจะเป็นให้เป็นข้อมูล
อืม ใช่
นะครับต่อที่เอิร์ธหน่อยครับ
ผมอะคิดเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อเช้าพอดีนั่งดูในอินเทอร์เน็ตอะเนาะพี่มันก็มีรูปถ่ายรูปหนึ่งถ่ายจากตึกสูงตึกหนึ่งในกรุงเทพครับ
ครับ
ถ่ายไปที่เส้นสุขุมวิท เนาะประมาณเขาบอกว่าประมาณเที่ยงคืน
ครับ
ปรากฏว่าโอ้โฮรถนี่ติดกันยาวเลยครับ แล้วก็คือท่ามกลางสายฝนเนาะแต่มันก็ส่งผลให้รถมันติดด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
ทีนี้
ใช่
ความฉงนของผมก็คือว่าจริงๆเอ๊ยจริงๆปัญหา ฝนตกนอกจากเรื่องน้ำท่วมแล้วเนี่ยมันยังพานไปเรื่องอื่นเหมือนกันนะพี่เนาะมันไม่ได้จบอยู่แค่ว่าฝนตกเปียกแล้วมันกลายเป็นฝนตกเนี่ยก็เปลืองพลังงานมากขึ้นหรืออะไรคือผมก็จินตนาการว่าเอ๊ะแล้วทำไม
ถูกถูก
รถมันถึงติดเนาะมันก็ไม่ใช่แบบวันศุกร์แห่งชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมคิดว่าคนก็อาจจะแบบไม่สามารถเดินทางด้วยแบบ
อืม
รถบางประเภทได้สมมุติว่าวินมอไซค์อย่างเงี้ยครับอาจจะไปไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็ต้องเหลือทางเลือกแค่ แท็กซี่หรืออะไรบางอย่างเนาะหรือบางทีจะไปขึ้นรถไฟฟ้าก็อาจจะไม่ไหวเพราะคนแน่นเกินไปแบบไม่สามารถอัดได้แล้วในช่วงเวลาที่ฝนตกแล้วต้องการกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเดินจากตึกไปขึ้นรถไฟฟ้าอาจจะยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
อืม
นั้นฝนตกเนี่ยก็ทำให้ทุกคนแบบไม่ได้มีทางเลือกมากในการเดินทางเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบ
อืม
ทางเดินที่มันจะไม่เปียกเลยแบบยังไงเราก็ต้องเปียกอะไรเงี้ยครับทำให้แบบโอ้โฮเห็นวันนั้นเห็น
ครับ
เมื่อวะเมื่อตอนที่เห็นรูปไอ้รถติดเนี่ยก็เลยแบบโอ้โฮตระหนักเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราอะคงไปห้ามฝนน่ะยากมากนะครับพี่ให้มันไม่ตก
ถูกต้องถูกต้อง
<chuckles> นางแมวก็คงไม่ช่วยอะไรแล้วจังหวะนี้นะครับ <chuckles> หรือว่าปักตะไคร้ก็คงไม่ช่วยแล้วแต่ว่า
<laughs>
เฮ้ยเราจะ manage อย่างอื่นที่เป็นผลพลอยได้ยังไงครับพี่ อย่างจะทำยังไงให้แบบฝนตกแต่มันก็ไม่ได้ไปกินพลังงานเพิ่มขึ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันสามารถที่จะ
ได้
adjust อะไรบางอย่างเพื่อทำให้สมดุลของหลายๆอย่างมันยังเหมือนเดิมได้ไหมอันเนี้ยผมก็คิดแบบนั้นเนาะ เออ
ได้ก็ใช้ข้อมูลเสริมทุกท่านแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราแชร์กันต่อนะ3-4 ปีที่แล้วที่ฝนตกเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยนะครับฝั่งกรุงเทพ ตกประมาณสัก110ประมาณ นะครับนั่นก็ท่วมแล้วนะ ลงไปที่ใต้คอนโดแล้วนะ ฮะในขณะที่ทางฝั่งธนตกมากกว่าอีกเว้ยตก120 130แต่ไม่ท่วม
อืม
ต้นคิดภาพนะไม่ได้มีประเด็นเอฟเฟกต์ไม่ได้เท่ากัน นะรอบนี้ นะครับก็ตัวเลขประมาณเดิมตกสูงสุดที่เขตอะไรรู้ไหมฮะมีนบุรี
อืม
135มิลลิเมตร นะ
ครับ
มันบอกพี่คิดถึง3มุม มุมที่1เนี่ยเวลาเรามองรถติดเนี่ยมันก็ต้องมองว่ามันต้องมีสาเหตุปลายทางสักที่หนึ่งที่มันติดถูกป่ะ ดังนั้นลองจินตนาการภาพถ้าปลายทาง คือคนปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้ว่า CBD มันอยู่ตรงกลางเนาะต้นเนาะคนอยู่ตรงกลางแต่ว่าพื้นที่ให้คนอยู่ตรงกลางมันก็น้อยนะ ถูกไหมกลายเป็นว่าประชากรกรุงเทพส่วนใหญ่คนที่เข้ามาทำงานกลับไปทำงานกลับไปอาศัยอยู่รอบๆกรุงเทพดังนั้น ปัจจุบันเนี้ยทิศที่มันตกเนี่ยมันเป็นทิศมีนบุรีที่ตกเยอะนะครับแล้วก็ทางฝั่งตะวันออกของประเทศแล้วกันไอ้ของกรุงเทพนะครับแต่ถ้าเรามองคิดดีๆเนี่ยมันกลายเป็นจุดที่ฝนตกเยอะ มันคือจุดที่คนอาศัย ดังนั้นทุกคนมุ่งเป้าไปตรงนั้นหมดไงแต่ถ้าปลายทางมันท่วมอ่ะ ปลายทางมันตกใช่ไหมครับอ่ะมันก็ไปบล็อกปลายทางแล้ว นะไอ้ข้างไอ้นี่ก็อยากจะออกไม่ได้อันนี้สาเหตุที่1นะครับ
อืม
สาเหตุที่2เนี่ยพี่ว่าอีกจุดหนึ่งนะถ้าเรามองรอบนี้ดีๆนะ ตัวรอบๆในเมืองกรุงเทพเนี่ยเราก็เห็นว่า มันไม่ได้ท่วมมากมายนะ อาจจะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมากรุงเทพมหานครเน้นในเรื่องของการลอกท่อ
อืม อืม
ขุด ลอกท่อ นะครับมีการบริหารจัดการขยะ นะพี่ว่าอาจจะเป็นมุมหนึ่งมั้งนะครับ ที่มันทำให้ดีขึ้นนะครับแต่ส่วนมุมที่3เนี่ยนะครับพี่มองว่า มันก็ยังไม่ได้กลับมา fully เหมือนตอนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ถูกไหมนี่ขนาดไม่
อืม
fully นะมันยังเป็นแบบนี้อ่ะต้นมีอะไรต่อฮะเรียนเชิญครับต้น
อืม
ก็จาก เผอิญ ช่วงที่หลังจากฝนตกวันหลังจากฝนตกเนี่ยคือในตัวเมืองเนี่ย
ครับ
เราก็เห็นว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยน้ำไม่ได้ท่วมรุนแรงอะไรนะครับซึ่งแน่นอนมันไม่ได้เป็นเหตุปัจจัยเรื่องที่สูงที่ต่ำอะไรทั้งสิ้นมันคือกลไกการบริหารจัดการน้ำที่ต้อง
อืม
protect หรือเรียกว่าป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในอะไรต่างๆที่มันมี
อ่า
โบราณสถานอะไรแหล่งงานแหล่งทุกอย่างอยู่นะฮะอย่างน้อยตรงนั้นต้องคีปเอาไว้ให้ได้อันนี้ก็เป็นหลักการทั่วไป
ครับ
แต่เผอิญ วันพุธสินะฮะผมต้องออกมาทำธุระบริเวณด้านตะวันออกของเมือง
อืม
ครับก็แถวถนนศรีนครินทร์นะฮะก็แถวแบบกลุ่มหนองบอนอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับครับ
ก็ได้เห็นเลยว่า สองสิ่งที่ได้เห็นอันแรกก็คือ พอมันเกิดรถโทษทีครับเกิดน้ำท่วมอย่างน้อยเป็นจุดๆเนี่ยนะ แล้วมันเริ่มเกิดความคาดเดาไม่ได้มันเริ่มมีภาพผ่านสื่อโซเชียลอย่างภาพที่เมื่อสักครู่น้องเอิร์ธพูดน่าจะเป็นภาพที่ถ่ายจากคอนโด ริมตรงพระโขนงมองลงมาตรงแถวเอกมัยตรงนั้นน่าจะเป็นภาพเดียวกันที่เห็นเนี่ย
อืมอืม ครับครับ
เมื่อมันมีภาพแบบนี้มาแล้วเนี่ยผมว่าประเด็นอีกประเด็นนึงที่ผมเห็นคือเรื่อง communication information
อืมอืม
คือมันมีภาพนี้ปุ๊บคนก็เฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้เห็นหรือเปล่าเนี่ยมันท่วมมากเลยสุขุมวิทเอกมัยเอาจริงๆผม
อืม
นั่งรถไฟฟ้าผ่านเลยตรงนั้นลงมาต่อรถแท็กซี่ด้วยเนี่ย วันรุ่งขึ้นเนี่ยแป๊บเดียวเคลียร์หมดแล้วแต่คนยังมีภาพจำว่าไปไม่ได้
อ่า
และสิ่ง
อืม
อืม
ที่เห็นเนี่ยจากแผนที่เลยเนี่ยก็คือปกติผมเดินทางไปตรงทำธุระที่บริเวณศรีนครินทร์เนี่ยผมก็จะใช้ทางด่วนพระรามเก้า
อืม
ครับ
แต่วันนั้นทางด่วนใช้ไม่ได้เลย
อา
แล้วเป็นสภาพรถติดสีแดงบนแผนที่ที่เกิดขึ้นประมาณบ่ายสองบ่ายสามซึ่งไม่ใช่เวลารถติด
อืม ใช่ใช่
เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างว่านอกเหนือจากการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยการ manage เรื่องข้อมูลเพื่อจะบรรเทา
อืม
ภาวะรถติดการได้รับข้อมูลที่ไม่ได้ค่อยถูกต้องนักหรือว่าอาจจะถูกต้องเมื่อเวลาหนึ่งแต่ตอนนี้มันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องสำคัญมากในการรับมือกับปัญหา
ครับ
นะครับเพราะว่า
อืม
อืม
พอคนมันมีภาพรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นเห็นภาพทองหล่อท่วมปากซอยแต่เห็นท่วมเมื่อตอนฝนยังตกอยู่หรือตกหยุดใหม่ๆก็ไม่ไปเพราะกลัวเห็นมีภาพรถจอดตายเกลื่อนใช่ไหมฮะ
อืม ถูกถูก
อืม
ก็ขึ้นทางด่วนแหลกลานเลยคราวนี้จากเดิมที่ไม่เคยขึ้นก็ขึ้นไปก่อนเพราะอย่างน้อยคิดว่าอยู่บนสะพาน
อืม อืม เอาละอยู่บนสะพานฝนไม่ตกแน่นอนไม่ท่วมแน่นอน
แล้วมันก็ไปแจมตามโหมดต่างๆมันก็ไปแจมตามแบบเรียกว่าอะไร ทางลงขึ้นลงทางด่วนอะไรต่างๆนานาซึ่งอย่างวันนั้นเนี่ยพอผมเปิดเห็นแผนที่ปุ๊บผมก็รู้แล้วโอเคถ้าไปทางด่วนพระรามเก้าเนี่ยตายแน่
ครับ
อืม
ก็เลยใช้วิธีนั่ง BTS จากที่บ้านเนี่ยตรงกลางเมืองเนี่ยออกมาพระโขนงแล้วก็
ครับ อืม
มาขึ้นรถตรง เรียกว่าอะไรเข้าซอยอ่อนนุช
ครับ
มันก็มีท่วมบ้างไม่ท่วมบ้างแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นก็คือหมู่บ้านครับเมื่อกี้อาจารย์โอกับน้องเอิร์ธพูดถึงคอนโดใช่ไหมคือย่านชานเมืองเนี่ยแน่นอนการอยู่อาศัยจำนวนมากก็อยู่ในลักษณะของหมู่บ้านจัดสรร
ครับ
นะครับแล้วหมู่บ้านจัดสรรจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะยิ่งในโซนตะวันออกกรุงเทพเนี่ยสร้างบนพื้นที่ที่ค่อนข้างจะลุ่มต่ำกว่าโซนอื่น
ใช่
เพราะฉะนั้นปัญหาน้ำท่วมในโซนตะวันออกกรุงเทพเนี่ย
อืม
ค่อนข้างชัดเจนมากโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ที่มันเลยคันกั้นน้ำชั้นในออก นะครับ
อืม
สภาพที่เห็นวันนั้นเลยก็คือเข้าไปในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยหมู่บ้านอย่างดีเลยใช้คำนี้แล้วกันนะ
ครับ
สะพานทางขึ้นหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านต้องข้ามคลองมันก็จะมีสะพาน
อืม
รถ
ครับ
ของคนที่อยู่ในซอยตรงนั้นซึ่งมันน้ำท่วมอ่ะก็มาจอดออกันอยู่บนสะพานเพราะมันเป็นที่สูง
<laughs>
มีน้ำ
อาอา
แล้วก็มีรถตาย BM รถแพงๆเนี่ย
อืม
จอดตายอยู่นะครับเข้าไปในหมู่บ้านนี่ก็คือ อัมสเตอร์ดัมเลยล่องคลองต้นไม้สองข้างสวยงาม
<chuckles> อืมอืม
แล้วก็ความยากในการบริหารจัดการคือ หมู่บ้านเนี่ยก็คิดแบบนี้แหละใช้ฝนแบบ50ปีอะไรเงี้ยมาคำนวณใช่ไหมครับมีระบบประตูกั้นน้ำแต่ประเด็นคือไอ้ประตูกั้นน้ำเนี่ย
ครับครับ อืม
ตอนเนี้ยมัน เปิดเพื่อระบายน้ำออกไม่ได้เพราะน้ำข้างนอกมันสูงกว่าข้างใน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำข้างในที่มันก็มีน้ำท่วมสูงเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยงไว้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าถ้าเปิดประตูน้ำที่สูงกว่าจากข้างนอกจะเข้ามาอีก
อืม จะเข้า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นภาวะที่รอระบายของจริงอันนี้คือรอข้างนอกให้มันรีดลงไปต่ำกว่าเกณฑ์ก่อนพอต่ำกว่าเกณฑ์ก่อนถึงเปิดประตูระบายน้ำในหมู่บ้านออกมาได้เนี่ยคือที่พูดเรื่องนี้ผมคิดว่ามันมีรูปแบบที่หลากหลายมากในการบริหารจัดการนะครับ
ใช่
ปัญหานะครับแล้วก็สำคัญมากๆผมว่าเรื่องข้อมูลที่ต้อง คือมันเหมือนกับเรียกว่าเป็นการรายงานเรื่องภัยพิบัติอะ
อืม
real time เลยแหละว่าเฮ้ยตอนนี้ตรงนี้ท่วมวิกฤตตรงนี้ไม่ท่วมแล้วอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องรถติดอะไรต่างๆที่มันเป็นมามันจะบรรเทาไปได้เยอะ นะครับ
อืม
อืม ได้ครับจริงๆจริงๆ
วลีคลาสสิกฝนตกรถ
เอิร์ธเชิญเลย
วลีคลาสสิกตั้งแต่เกิดยันทุกวันนี้เนาะฝนตกรถติด
ครับ
อืม
ผมว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ โอเคเราเข้าใจ fact แหละว่ามันจะทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้หรืออะไรแล้วแต่ก็เห็นด้วยพี่ต้นมากๆครับคือการสื่อสารสมัยก่อนเราอาจจะฟังจสร้อยเนาะ
อืม
เราก็แบบพอเดาๆได้เพราะนั่นคือ
อืม
วิธีเดียวที่เราจะเข้าถึงข้อมูลเรื่องไอ้ฝนตกรถ
ครับ
ถูก
อัปเดตสุด
<chuckles> แต่วันนี้ผมว่าไม่มีใครฟังแล้วนะพี่ <chuckles> น้อยมาก เราขึ้นรถเราก็อาจจะแบบเปิดเพลงฟังจากสตรีมมิ่งแอป
<chuckles> อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้ไอ้การสื่อสารนะเห็นด้วยครับผมว่าอันนี้มันก็คืออาจจะต้องเป็นความร่วมมือเนาะของแบบสื่อของอะไรหลายๆอย่างเพื่อช่วยเป้าหมายสุดท้ายว่าแบบมันไม่ใช่แค่น้ำท่วมนะมันยังไปเปลืองพลังงานมันยังไปเสีย
ครับ
ใช่
เวลาคุณ
อืม
จะไปทำอะไรอีกเต็มไปหมดเลยแบบผมนึกถึงแบบไอ้จอที่มันอยู่ริมถนนอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้ามันวิ
อืม
นะมันแบ่งมาหน่อยแบบเฮ้ยแนะนำเส้นทางหรือ
เออใช่
อะไรสักหน่อยนึงเพื่อลดพลังงานสมมติแต่ก่อนเราอาจจะบอกแค่ว่าเอ้ยไปแบบป้ายจราจรเลยบอกว่าสมมติไปแยก5แยกลาดพร้าว15นาที
ถูก 15 นาที
อะไร แต่ตอนนี้รถติดมันบอกเลย40นาทีคุณจะเปลืองน้ำมันเลย50บาทสมมุติเราพูดกันอย่างนี้
เออเออเออ
ว่าคนมันคิดนะพี่ว่าแบบเออว่ะมันไม่ใช่ไปช้าว่ะมันเปลืองน้ำมันฉันว่าสมมติอะไรอย่างเงี้ยพี่เดี๋ยวแบบมันช่วยเรื่องสื่อสารอย่างที่พี่ต้นบอกนะน่าจะดีเลย
อืมอืม ครับโอ้จริงๆพี่ชอบไอเดียเอิร์ธมากเลยนะครับเพราะว่า เอางี้มุมในเรื่องการสื่อสารเนี่ยต้องบอกว่าฝนตกรถติดแต่จริงๆพี่อยากให้เติมมาอีก2เรื่อง หนึ่งคือเฮ้ย
อา
คุณจะใช้น้ำมันอีกเท่าไหร่
เออ
ถูกไหม เอาจริงๆนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าราคาน้ำมันปัจจุบันนี้ไม่ใช่หลัก20กว่าบาทเหมือนเดิมเนาะถูกไหม นะมันเป็นหลักแบบมันจะเกือบ40อ่ะนะครับ30 40นะครับและนี่ยังไม่พอนะเวลาเราพูดกันในเชิงน้ำมันเบนซินเนี่ยเราคุ้นเคยกับพวกนี้แต่จริงๆแล้วน้องๆผู้ฟังท่านผู้ฟังและผู้ชมอาจจะทราบอยู่แล้วเกือบ 60% นะครับน้ำมันที่เราใช้ในประเทศคือดีเซลนะฮะ และถ้ามันเกิดฝนตกรถติดนะครับแบบนี้เนี่ยไอ้รถที่มันเคลื่อนที่ช้ามากๆหรือมันไปช้าเนี่ยคือพวกดีเซลทั้งหลาย นะครับ
อืม
และมันจะต้องโหไปอีกเยอะนะครับและอีกจุดหนึ่งที่มันอยากให้คิดนะครับด้วยเวลาเราจำกัดมากเหลือประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับ
<chuckles>
นั่นก็คือผลกระทบ นะครับต่อสุขภาพ นะครับสุขภาพในที่นี้นะพี่อยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นสุขภาพของเราก็ได้นะครับของคนสุขภาพของโลกนะเพราะว่าไอ้ตัวสุขภาพหรือ
อืม
Impact สุดท้ายเนี่ยบางทีมันเป็น long term นะแต่ถ้าคิดกันดีๆเนี่ยถ้าสามารถจอต่างๆที่เรามีเนี่ยเหมือนที่เอิร์ธพูดเนี่ยสามารถมาสื่อสารเรื่องราวพวกนี้ได้พี่ว่าดีมากเลย นะครับ แล้วก็สุดท้ายขออนุญาตฝากไว้นะครับเพราะพอดีว่าวันเสาร์หน้านะครับพอดีพี่ติดภารกิจ นะเลยอาจจะขออนุญาตฝากต้นกับเอิร์ธนะครับช่วยคุยกันต่อเรื่องสื่อสารให้หน่อยสิ
ครับ
พี่คิดว่า ในประเทศเราเนี่ยเอาแค่กรุงเทพเรามีจอเยอะมากเลย นะ
อืม
แต่ว่ามุมในเชิงการใช้ประโยชน์พวกนี้นอกจากโฆษณาแล้วนะครับหรือมันต่อยอดให้เกิดประโยชน์อะไรพวกนี้ได้มากกว่าเดิมนะน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเอาละ สำหรับรายการ envi insider พวกเราในวันเสาร์วันนี้นะครับ นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านผู้ฟังนะสำหรับ กรุงเทพมหานครที่อาจจะแอบมาฟังเราอยู่นะครับจริงๆเราก็ไม่ได้บ่นท่านนะครับเราก็ชมท่านอยู่นะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจเสมอนะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากฝากไว้ก็คืออาจจะต้องไปดูแลแพทเทิร์นที่ต้นพูดแล้วคือหมู่บ้านที่อยู่รอบๆเพราะ กลางเมืองลอกท่อพอได้แต่ไอ้หมู่บ้านที่อยู่ข้างนอกเนี่ยซึ่งมีบ้านเพื่อนที่เยอะมากนะครับที่รู้จักนะครับน้ำเข้าบ้านและไม่รู้จะออกอย่างไร และถ้าเป็นแพทเทิร์น ClimateChange แบบนี้เจอหนักกว่าเดิมแน่นอนนะครับเอาละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาคุยเรื่องนี้นะครับในจังหวะที่ดร.โอกลับมานะสำหรับรายการวันเสาร์วันนี้ครับก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่โอต้นเอิร์ธ envi insider วันนี้สวัสดีครับ